คล็อปป์แนะสล็อตเสริมทัพได้แต่อย่าทิ้งดาวรุ่ง หงส์หวนสนใจอินาซิโอ เล็งต่อสัญญาควันซ่า สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ ห้า พฤษภาคมกับผมโค้ชแอ็คนะครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับนะก็มีเรื่องราวของคล็อปป์พูดถึงอาร์เนอร์สล็อตนี่แหละ เขาบอกว่าพร้อมให้คำแนะนำอาร์เนอร์สล็อตในหลายๆเรื่องเลย แล้วก็มีการพูดถึงเรื่อง สล็อตว่าอย่าทิ้งดาวรุ่งนะ เรามีดาวรุ่งเก่งๆหลายคนที่คุณต้องลองมองดูให้ดีก่อนนะ ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจมาก แล้วเราลองมาลงลึกกันหน่อยไหมว่า ดาวรุ่งคนไหนที่แบบ เออน่าที่จะ เก็บเอาไว้ หรือสล็อตน่าจะควรให้โอกาส เดี๋ยวเราลองมาคุยกัน นะครับ ลองมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับนี่เลยนะครับ เพลินได้ทุกมิตินะครับป๊อปคอร์นเมเจอร์นั่นเองนะครับ ใครที่ชื่นชอบป๊อปคอร์นของโรงหนังเมเจอร์อยู่แล้ววันนี้มาในรูปแบบของซองเลยนะฮะ ซองละ ยี่สิบแปด บาทเท่านั้น หาซื้อได้ที่เซเว่น อีเลฟเว่นนะครับ ร้านสรรพสินค้าชั้นนำนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ไปหาซื้อได้นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยรวมไปถึงพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ เอส พี ซี Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงนะครับ สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด มาครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะฮะวันนี้ นะ มากันที่ผลการแข่งขันของสองคู่เมื่อคืนวันเสาร์ก่อน ซึ่งทำให้ ภาพมันชัดขึ้นจริงๆนะครับอาร์เซนอลก็ชนะซิตี้ก็ชนะ คือเขาลุ้นกันสองทีมแล้วนะครับตอนนี้นะลิเวอร์พูลใครที่ยังหวังอยู่อย่าหวังเลยนะ ผมว่ามัน มันหวังยากจริงๆนะนะแมนซิตี้ชนะ ห้าหนึ่ง ฮาลันยิงสี่ลูกนะฮะ เออ ก็ตารางคะแนนมันออกมาแบบนี้ครับอาร์เซนอลมีแปดสิบสาม แมนซิตี้มีแปดสิบสองแต่ว่าแมนซิตี้เนี่ยแข่งน้อยกว่าอาร์เซนอลหนึ่งนัด อ่านั่นแปลว่าถ้าตกค้างเก็บได้เนี่ย แมนซิตี้ก็จะแซงอาร์เซนอลขึ้นไป เอาลิเวอร์พูลเราดีกว่าลิเวอร์พูลเรามีเจ็ดสิบห้าเนี่ยสามนัดที่เหลือสมมุติถ้าชนะรวดเลยก็คือบวกไปอีกเท่าไหร่เก้า เจ็ดสิบห้าบวกเก้าคือแปดสิบสี่นั่นแปลว่าแต้มที่ลิเวอร์พูลจะทำได้มากสุด ซึ่งจะถ้าจะทำได้มากสุดคืนนี้เราต้องชนะสเปอร์ให้ได้ด้วยนะ อ่าไอ้สี่ทุ่มครึ่งเนี่ยเราต้องชนะให้ได้ด้วย อ่าที่ต่างว่าถ้าทำได้อ่ะชนะสามนัดที่เหลือได้แต้มเรามากสุดอยู่ที่แปดสิบสี่คะแนน นั่นแปลว่า นัดที่เหลือครับ ถ้าอาร์เซนอล นะเขาขอแค่ได้แต้มเดียวอะลูกได้เสียเขาดีกว่าเรายี่สิบลูกอะ อาร์เซนอลขอแค่ได้แต้มเดียวเขาก็จะ การันตีแล้วว่าลิเวอร์พูลแซงอาร์เซนอลไม่ได้ หรือแมนซิตี้อ่ะขออีกสองแต้ม ขึ้นไป จากสามนัดที่เหลือเขาก็จะการันตีว่าลิเวอร์พูลแซงแมนซิตี้ไม่ได้เหมือนกันดังนั้นอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผมว่าลิเวอร์พูลเรา น่าจะจบที่สามนี่แหละ นะ คิดว่าน่าจะจบที่สาม อืม ก็ ตามนั้นแหละครับ ได้โควต้า ยู ซี แอล ไปนะฮะ โอกาสได้แชมป์มันไม่ไม่มีอะครับ มันหมดไปแล้ว มันหมดไปแล้วนะครับ ผมเห็นที่ผมพูดไม่ใช่แล้วหรอก เพราะผมเห็นบางคนยังแอบหวังอะไรแบบนี้ แต่ผมรู้สึกว่ายากนะครับ เอาโอเค ใช้คำว่าเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้แบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยตอนนี้นะ อืม เอามากันที่เรื่องราวของอาร์เนอร์สล็อตนะครับ กับเจอร์เกนคล็อปซึ่งมีบทสัมภาษณ์ของคล็อปครับที่ออกมาเหมือนกับว่า เออ แหม ยังไงอะให้คำแนะนำอ่าให้คำแนะนำแล้วก็พูดถึงอาร์เนอร์สล็อตในหลายๆเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ไล่เรียงกันไป เจอร์เกนคล็อปบอกนะครับว่า เขาเนี่ยอยากให้ แฟนบอลนะ ให้ให้เวลากับอาร์เนอร์สล็อตในการสร้างทีมในการค่อยๆปั้นทีมขึ้นมาใหม่ ลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ เนี่ยมันไม่ได้จบไปพร้อมกับตัวผม มันแค่การเริ่มต้นยุคใหม่ นะโค้ชใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็จะสามารถพาทีมไปสู่ step ต่อไปได้จากทีม สองจุดศูนย์ ที่ผมวางไว้ แน่นอนแฟนบอลบางคนอาจมีการตั้งความหวัง ที่แตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะตั้งความหวังว่าเฮ้ยกุนซือใหม่มาก็ต้องลุ้นแชมป์อยู่ดีต้องเอาแชมป์เลย มันก็แล้วแต่บุคคลไป แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ตอนที่เป็นยุคของผมเนี่ยผมก็ใช้เวลานะ สี่ถึงห้า ปี นะถ้าคุณให้เวลากับโค้ชคนใหม่ได้ ผมว่าโค้ชคนใหม่ก็มีโอกาส ทีนี้เนี่ยเราต้องมารอดูกันว่าใครจะ เอ่อใครจะชนะกัน อ่าระหว่างแฟนบอลมันคงแบ่งเป็นสองกลุ่มแฟนบอลกลุ่มหนึ่งจะจะเป็นแฟนบอลที่อดทนสนับสนุนทีมรอรอได้ อ่าแต่ก็จะมีแฟนบอลอีกกลุ่มหนึ่งที่รออะไรนานๆไม่ได้ เผลอแป๊บเดียวก็อาจจะแบบไล่โค้ชแล้วอะไรเงี้ยก็มันก็มีทั้งสองฝั่งซึ่งเขาก็บอกว่ารอดูว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่ามั่นใจว่าสโมสรเนี่ยมีอนาคตที่สดใสแน่หลังจากนี้นี่อันนี้เจนคล็อปแกก็มั่นใจในมุมของแกนะว่าโครงสร้างที่แกวางเอาไว้มันไม่ได้แย่เลยเอ่อ มันส่วนเรื่องอีกเรื่องนึงนักข่าวถามเรื่องนี้ครับนักข่าวถามว่าแล้วคุณได้ให้คำแนะนำ อาร์เนอร์สล็อตอะไรบ้างไหมแบบคุณมีแผนไหมที่จะให้คำแนะนำอาร์เนอร์สล็อตคล็อปตอบกับนักข่าวแบบนี้ครับว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของผมนะในการที่แบบ เฮ้ยสโมสรผมขอเข้าไปคุยขอเข้าไปแนะนำกับอาร์เนอร์สล็อตได้ไหมมันไม่ใช่การตัดสินใจของผมแต่ถ้ากุนซือคนใหม่เนี่ยสมมติอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย เขาอยากจะรู้อะไร เขาโทรผมได้เลยนะ คนที่นั่นน่ะมีเบอร์ผมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะรู้อะไรโทรถามผมผมพร้อมให้คำปรึกษาพร้อมคุยพร้อมแลกเปลี่ยนความเห็นนะผมชอบที่จะคุยทุกอย่างที่เกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับ เออ คือเหมือนคล็อปแกแบบถ้าเป็นเรื่องลิเวอร์พูลโอ้โหอยากคุยด้วยอยู่แล้วแกแกรักลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับอ่ะคล็อปบอกแบบนี้แล้วคล็อปก็บอกว่าเราเนี่ยมีขุมกำลังที่ยอดเยี่ยมนะที่ ตกทอดอ่าเหมือนตกทอดให้กับเขาอ่ะอ่าขุมกำลังเนี่ยมีหลายสิ่งที่โค้ชใหม่ต้องทำต่อนะผมโชคดีที่ผมไม่ต้องทำต่อแล้วเพราะผมว่าเพราะผมต้องการพักนะครับก็จะต้องเป็นคนใหม่เข้ามาทำซึ่งผมอยากให้คนใหม่เนี่ยกุนซือใหม่เนี่ยใจเย็นๆนะอยากให้พวกเขาดูข้อมูลของทีมชุดนี้ให้อย่างถ่องแท้เสียก่อน อ่า ต้องดู ว่าซีซั่นนี้มีใครขึ้นมาบ้าง มีคนไหนเล่นดีไม่ดีอย่างไร มีดาวรุ่งคนไหนขึ้นมา อยากให้ดูกันอย่างละเอียดนะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยต้องดูกลุ่มอายุผู้เล่นชุดนี้ด้วย นี่เป็นกลุ่มอายุที่โดยภาพรวมทั้งทีมกำลังดีเลย มีซีเนียร์คอยประคองน้องๆ แล้วก็มีดาวรุ่งที่ขึ้นมา มีผู้เล่นอายุน้อย ผู้เล่นอายุวัยหนุ่มแบบเพียบไปหมด เออ เขาต้องดูเนี่ยเขาบอกว่าต้องอยากให้แบบกุนซือใหม่เนี่ยดูว่าใครที่ขึ้นมาจากศูนย์ฝึกของเราบ้าง ใครที่แบบแจ้งเกิดมาจากอะคาเดมี่เราบ้าง อ่า ในปีเนี้ย ได้ตำแหน่งไหนบ้าง จะพัฒนาพวกเขาอย่างไร ผมไม่รู้นะ ว่าสโมสรนะมีงบให้ กุนซือเสริมทัพประมาณเท่าไหร่ ผมไม่รู้หรอก แต่ คุณสามารถปรับปรุงทีมได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทั้งการเสริมทัพหรือปรับปรุงจาก ตัวที่มีอยู่ก็สามารถนำมาพัฒนาต่อได้ ซึ่ง พื้นฐานของสโมสรดีมากๆ อ่า คล็อปก็บอกว่ามีทั้งเงินให้เสริมทัพก้อนนึง แล้วก็มีสิ่งที่เราทิ้งไว้ให้คุณอยู่แล้ว ดูคล็อปทีนี้นะครับ คล็อปเน้นย้ำมาที่ตำแหน่งตำแหน่งหรือว่าดาวรุ่งที่เขารู้สึกว่า เฮ้ย คุณอย่าทิ้งเขาพวกนี้นะ เนี่ย ชื่อของสเตฟานไบเซติชเนี่ย คล็อปพูดออกมากับสื่อเลยครับว่า คุณดู นี่สิเนี่ย สเตฟานไบเซติชเนี่ย ตอนนี้เขาหายเจ็บกลับมาแล้ว เขาเป็นผู้เล่นกองกลางที่ เจ๋งเก่งมาก เอ่อ แล้วเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเขาก็น่าจะพร้อมช่วยทีมได้นะ ตอนนี้เขาก็กำลังกำลังเรียกความฟิตเรียกอะไรอยู่นะ ก็แบบ กับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ก็ลงไปเรียกความฟิตแล้ว เดี๋ยวดูดิว่าคล็อปจะส่งลงไหม เขาก็ไม่ได้บอกนะ แต่เขาแค่พูดว่าปีหน้าเนี่ยเขาก็จะพร้อมให้คุณใช้งานแบบเต็มๆเลย ดาวรุ่งบางคนก็อาจจะได้ขึ้นชุดใหญ่มา บางคนก็อาจจะโดนปล่อยยืม บางคนก็อาจจะโดนขาย มันก็เป็นวัฏจักร แต่สิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เราพยายามสร้างขึ้นมา เราก็พยายามจะไปให้ถึงแชมป์ลีกด้วยแหละ ใน ในแนวทางของเราที่ผ่านมานะ แต่เรายังทำไม่สำเร็จ แต่คุณต้องดูแข้งพวกนี้ อายุน้อยเหล่านี้ ดูระยะยาวด้วย สมมุติว่าเขาบอกว่าคุณอยากได้กองหลัง หรือคุณอยากได้แบ็ค อะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณอยากจะซื้อใครสักคนน่ะ มันก็จะต้องเป็นเงินที่อาจจะไม่ ไม่ถูกนะ เออ มันอาจจะต้องเสียเงินแพงนะ ดังนั้นคุณต้องดูสิ่งที่คุณมีให้ดีก่อน ล้วงลึกลงไปในกระเป๋าก่อน นะ deep in your pocket ก่อนนะครับ ก็คือแบบ ล้วงไปดูซิว่าเฮ้ย คุณมีดาวรุ่งนะ อย่างไบเซติดนะ เขาพูดถึงกองหลังใช่ไหมกองหลังเนี่ยผมตีความได้ว่าเขาอาจจะพูดถึงควันซ่าด้วยว่าเนี่ยกองหลังคุณมีควันซ่าเนี่ยนะ อย่าลืม แบ็คคุณมีแบดลี่นะ ยังไงก็แบบถ้าจะซื้อแบ็คอะไรเข้ามาเพิ่ม อย่าลืมแบดลี่ แบดลี่ขึ้นมานะ ปีนี้อะไรแบบนี้ เหมือนคล็อปแกพยายามฝากฝังพูด พูดผ่านสื่อตอนเนี้ยยังคงไม่ได้คุยกับอาร์เนอร์สล็อตตรงๆหรอก เพราะอย่างที่คล็อปบอกไง ต้องรอให้อาร์เนอร์สล็อตเนี่ย โทรมาคุยกับคล็อปเอง ถึงอาจจะคุยเรื่องนี้แบบถึงพริกถึงขิงได้ แต่ นะเบื้องต้นตอนนี้คล็อปบอกกับสื่อได้ก็เลยพูดกับผ่านสื่อนี่ไงว่าเนี่ย บายเซติดชื่อที่พูดมาตรงๆเลยคือบายเซติด และคล็อปบอกเลยว่าอย่างบายเซติดเนี่ย ถ้าฝีเท้าอย่างนี้อายุอย่างนี้พรสวรรค์แบบนี้คุณจะไปซื้อราคาไม่ราคาไม่ถูกแน่ คุณมีของแบบนี้ที่อยู่ในทีมที่อยู่กับทีมอยู่แล้วเนี่ยคุณต้องให้โอกาสเขา เออเนี่ยแบบมันคล็อปพยายามพูดผ่านสื่อแบบนี้ไหนยังมีดาวรุ่งคนอื่นๆคล็อปบอกว่ามีพวกเจเดนแดนซูริคูมาร์ตบ๊อบบี้คลาร์กเจมแมคคอนเนลหรือว่าแบบจะพวกตัวยงตัวยืมคนอื่นอีกเนี่ย ค้นให้ลึกลงไป เออนะครับขนาดตัวตัวจะจากไปอ่ะคล็อปแกก็ยังพยายามฝากฝังนะฝากฝังถึงเหล่าดาวรุ่งที่เก่งๆของในทีมเราว่าอาร์เนอร์สล็อตมองดูให้คมๆเลย มองดูให้ดีๆเลยนะมีของดีที่ทิ้งไว้ให้อีกเยอะอีกเพียบเลยก่อนที่จะไปซื้อนะดูให้ดีก่อนนี่ นะครับแต่ หนึ่งสิ่งเลยที่ดีแน่นอนนะครับ ดูก็ดีอยู่แล้วแล้วก็คุณภาพก็ดีอยู่แล้วนั่นก็คือนี่เลยครับ KAÏ Trimmer by KAÏ GROOMING เครื่องเล็มขนบริเวณน้องชายนะครับนี่ที่ออกแบบมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับนะใช้ได้กับจุดซ่อนเร้นต่างๆนานาแล้วก็ ทุกส่วนของร่างกายที่มีขนนะครับ จะเป็นกันจรกันเครากันหนวดได้หมดนะครับใช้งานได้หลากหลายแต่ว่าออกแบบมาสำหรับจุดซ่อนเร้นไงดังนั้นทำให้สามารถใช้งานได้แบบปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเพื่อนๆนะก็โปรเขาก็จะมีเรื่อยๆแต่สำหรับวันนี้วันที่ห้าเดือนห้า ห้าเดือนห้าเนี่ยตามแอป Shopee Lazada เนี่ยโอ้โหส่วนลดครับ ส่วนลดนะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง บาทนะครับราคาลดเหลือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง บาทเริ่มตั้งแต่ตีสองนะครับจนถึงเก้าโมงเช้าแล้วก็จะมีช่วงเวลา เนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้รอเลยนะหกโมงเย็นถึงสามทุ่ม ของวันที่ห้าเนี่ยอันนี้ก็จะราคาเหลือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง บาทแต่ถ้านอกเวลาหลังจากนี้ก็เป็นราคาลดเหมือนกันแต่อาจจะลดไม่ถึง หนึ่งพันสามร้อย ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถ้านอกเวลาที่ระบุนะครับก็รีบไปจัดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับโอเคต่อฮะ มากันที่เมื่อกี้พูดถึงควันซ่าแล้วนะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ อาร์เนอร์สล็อตก็ต้องดูดูด้วยเพราะปีนี้ขึ้นมาแล้วก็ถ้าไม่นับเกมกับแมนยูที่ทำได้แบบแย่ๆนะ ที่เหลือผมว่ามันคือซีซั่นแจ้งเกิดของควันซ่าเลยที่หลายๆคนรู้สึกว่าโอ้โหโชคดีจังเลยที่ไม่ได้ไปเสียเงินซื้อรีวาโควิล ดีแล้วที่โควิลมันไม่อยากย้ายมาลิเวอร์พูลดีแล้วที่โควิลมันต่อสัญญากับเชลซีไปแบบเออลิเวอร์พูลแบบได้ได้ควันซ่าเกิดขึ้นมาอะไรแบบนี้อ่ะทีนี้มันมีรายงานนะครับจากไรอันเทเลอร์ของเดอะมิลเลอร์เป็นสื่อ gossip เอาเป็นว่าไม่ใช่สื่อ tier สูงแต่เขาก็รายงานน่าสนใจนะลองไปฟังกันหน่อยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เตรียมที่จะ มอบสัญญาฉบับใหม่ เจรจาสัญญาฉบับใหม่ กับจาเรลควันซ่า กองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีในช่วงซัมเมอร์นี้ นะ เพราะว่าปีนี้แจ้งเกิดขึ้นมานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เตรียมที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ แต่ผมลองไปเปิดดูข้อมูลนะ ตัวของควันซ่าเนี่ยเพิ่ง จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลไปเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนี่เองอะเมื่อแบบไม่ใช่ซัมเมอร์ดิใช้คำว่าปี สองพันยี่สิบสามอะ ปีที่แล้วเพิ่งต่อสัญญาใหม่ไป นี่จะต่อใหม่อีกใช่ไหมเออก็เป็นไปได้ถ้าเราอยากจะแบบเพิ่มค่านงค่าเหนื่อยเพิ่มระยะสัญญาออกไปอีกเพราะว่าถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามที่แจ้งเกิดขึ้นมาคือยังไม่สมบูรณ์แบบหรอกครับยังมีหลายเรื่องที่ต้องปรับปรุงพัฒนาแต่ว่ามันเหมือนขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของเราอีกคนหนึ่งเหมือนกัน ลองดูสัญญาหน่อยสิ คือในเว็บไซต์ Transfermarkt ยังไม่ได้ระบุสัญญานะว่ากี่ปีเหมือนเขาก็ไม่ทราบข้อมูลแต่ สองพันยี่สิบสาม อ่ะเพิ่งที่จะเซ็นสัญญาใหม่ไป อ่ะก็เดี๋ยวดูถ้าเกิดมีการต่อสัญญากันจริงก็คงจะเป็นสัญญาที่ยาวกว่าเดิมไปอีก เอ่อจริงไม่จริงเดี๋ยวก็รอดูกันแต่ ตัวของควันซ่าครับให้สัมภาษณ์ล่าสุดถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมที่เจอกับแมนยูที่เขาพลาดไปจ่ายเสียแล้วก็มีส่วนสำคัญแหละทำให้ทีมทำได้แค่เสมอกับแมนยูนะในเกมแดงเดือด ทั้งสองนัดเลยมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นก็ว่ากันไปโดยเฉพาะนัดที่สองที่ที่เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดที่เล่นที่เกมพรีเมียร์ลีกอะที่ไปเยือนอะ สองสองอะนะครับอืม คอนซ่าบอกว่าตอนที่ผมยังเด็กกว่านี้เนี่ย ผมเคยแบบ มีนัดที่ผมผิดพลาดหรืออะไรแบบนี้แล้วผมแบบก่อความผิดพลาดปุ๊บ ผม เอาตัวแบบยังเอาตัวเองกลับมาไม่ได้หรือแบบมียังมีความฝังใจว่าไอ้เชี่ยกูพลาดหรืออะไรเงี้ย แต่ วันเนี้ยผมโตขึ้นจากความผิดพลาดในเกมกับแมนยูที่ผมก่อมาเนี่ย ผมเอามันมาเปลี่ยนเป็นพลังงานบวกคือเอาไปปรับปรุงเอาเอาไปทำให้มันดีขึ้นนั่นแหละ เออพยายามที่จะกลับมาให้ดีขึ้นให้ดีกว่าเดิม และพยายามที่จะพลาดให้น้อยกว่าเดิมพยายามที่จะไม่ putting a foot putting a foot wrong นะครับก็คือ foot wrong เนี่ยไม่ใช่ว่าไอ้ foot wrong seven นะ foot wrong wrong อ่ะที่แปลว่าผิดนะครับ ก็คือจะไม่พยายามก้าวก้าวเท้าที่ผิดหรือแปลเป็นไทยคือไม่พยายามก่อความผิดพลาดอ่ะ อืม ก็ เขาโตขึ้นอ่ะเออเขาบอกว่าเขาเหมือนอารมณ์ประมาณเขาเรียนรู้นั่นแหละแล้วผมว่าสังเกตนะหลังจากเกมที่พอพลาดในเกมกับแมนยูแล้วเขาค่อนข้างโอเคขึ้นนะเขาค่อนข้างดูทำอะไรระมัดระวังขึ้นเนี่ยโอเคอายุยี่สิบเอ็ดพัฒนาต่อครับเนี่ยผมว่าคนนี้ก็ควรจะอยู่ส่วนหนึ่งของทีมครับ อ่าเป็นขุมกำลังที่ดีได้แล้วก็พัฒนาต่อได้ แต่วันนี้ครับมีอีกหนึ่งคนที่เริ่มกลับมาเป็นข่าวอีกรอบหนึ่งเราเป็นข่าวกับเขามานานแล้วล่ะอินาซิโอวันนี้ล่าสุดนะครับมีข่าวจากแจ็คทาวบอตของฟุตบอลทันเฟิร์สนี่ก็เป็นสายข่าวระดับ tier สาม tier สี่ก็ต้องฟังและกรองเหมือนกันนะครับ แจ็คทาวบอตบอกว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูเนี่ยนะ มีการ step up their pursuit นะครับก็คือเหมือนกับเริ่มที่จะยกระดับความสนใจในตัวของกอนซาโล อินาซิโอกองหลังของ Sporting Lisbon นะครับ โดยจริงๆเนี่ยนักเตะเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ก้อนหนึ่งครับเพื่อนๆนะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ก้อนหนึ่งแต่ว่า เขาบอกว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูล่าสุดมีการติดต่อสอบถามลิสบอนเข้าไป ว่าขอเจรจาได้ไหมขอราคาที่มันต่ำกว่าค่าฉีกสัญญานิดนึงได้ไหม อะไรแบบเนี้ยเขาบอกลิเวอร์พูลเองก็กำลังตามหากองหลังเท้าซ้ายอยู่ คือ อยากได้มาทดแทนในสล็อตด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว ในสล็อตของที่เดี๋ยวมาติดก็น่าจะแยกย้ายกันแบบ ไม่มีค่าตัวแยกย้ายกันแบบ free agent นะนะ เออแล้วก็มีข่าวกับหรือว่าโควิลด้วยตอนนี้ก็มันตอนนี้ก็ยังมีข่าวกับโควิลนะว่าลิเวอร์พูลก็แอบกลับไปสนใจแต่ผมว่าตอนนี้มันเริ่มมีชื่อโผล่มาเยอะครับ ยังไม่รู้หรอกครับว่าเป็นใครอ่าแต่ส่วนฝั่งแมนยูก็สนใจแมนยูก็อยากซื้อกองหลังในซัมเมอร์นี้แบบอันนี้แมนยู priority ของเขาคือการซื้อกองหลังเลยนะของเราก็ priority คือกองหลังเหมือนกัน ก็ ติดต่อสอบถามเข้าไปคนเดียวกันก็ดูซิว่าเรากับแมนยูจะเอาคนเดียวกันไหมหรือสุดท้ายก็จะไม่เอาก็ได้อาจจะไปเอาคนอื่นก็ได้ <laughs> เป็นไปได้ทั้งหมดส่วนเรื่องราวของ ลาฟาเอล ฟาบิโอคาบาโยจะเป็นลาฟาเอลคาบาโยแม่งคือใครวะเออฟาบิโอคาบาโยฮะ ฟาบิโอคาบาโยเนี่ยล่าสุดนะครับออกมาเปิดเผยกับสื่อนะครับว่าเขาเนี่ย นะ happy ที่คน ผู้ที่ดูแลลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการ manager ที่เป็นตัว loan ที่ดูดูแลตัวที่เป็น เป็นคนปล่อยนักเตะยืมหรือว่าจะเป็นผอ.กีฬาหรือว่าอะไรแบบนี้มีการติดต่อหาผมเรื่อยๆโดยเฉพาะตั้งแต่ผมมาอยู่กับฮัลซิตี้แล้วผมผลงานดีเนี่ยมีข้อความส่งมามีอะไรแบบมาเงี้ยผมรู้สึกซึ้งใจมากมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมยังอยู่ในแผนงานของลิเวอร์พูลนะ อ่าแล้วผมพร้อมที่จะกลับไปแบบเออลองลอง ลองดูว่าพวกเขาจะเลือกผมไหมในช่วงซัมเมอร์ ก็เดี๋ยวซัมเมอร์อย่างที่เป็นข่าวกันมาตลอดนะว่าเดี๋ยวลิเวอร์พูลก็จะเรียกคาวาโยเนี่ยรวมไปถึงมอร์ตันด้วยเนี่ยมาฝึกซ้อมมา pre-season ดูซิว่าจะแบบ โดนใจสล็อตไหมเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้รู้แน่เอ่อ นักข่าวถามต่อครับว่าคุณคิดว่าคุณเหมาะกับบทบาทไหนมากที่สุดเขาบอกว่าจริงๆเขาเล่นปีกได้นะเขาฉีกไปเล่นริมเส้นได้ แต่มันไม่ใช่ตำแหน่งที่ผมถนัดที่สุดผมเล่นได้ผมพอทำงานตรงนั้นได้พอเล่นได้แต่ตำแหน่งที่ผมคิดว่าผมชอบที่สุดและถนัดที่สุดคือตำแหน่งผู้เล่น playmaker หรือว่าผู้เล่นหมายเลขสิบผมเป็นผู้เล่นแบบนั้น ซึ่งบทบาทกับฮัลซิตี้ปัจจุบันนะครับเพื่อนๆคือ สี่ สี่ สอง เล่นเป็นเหมือนกองหน้านั่นแหละแต่มันเป็นกองหน้าที่กึ่งๆเป็น playmaker อ่ะ เออมันเป็นกองหน้าที่ถอยมาต่ำมาล้วงบอลได้ด้วยเออมันก็คือกึ่งๆเบอร์สิบแหละมันเป็นผู้เล่นสมัยใหม่ที่เป็นเบอร์สิบที่เล่นกองหน้า false nine กองหน้าตัวต่ำได้มันก็เป็นเชิงๆนั้นแหละที่คาวาโยเล่น ปัจจุบันยิงไปเก้าจ่ายไปสองนะผลงานยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวดูว่าอาร์เนอร์สล็อตจะ ในซัมเมอร์นี้ให้โอกาสแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ทิ้งท้ายกับข่าวนี้มีข่าวจากอาร์ตสื่อในสเปนสื่อสาย gossip เขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลยังคง แบบมีการติดต่อเบื้องหลังไปที่ปีกคนนี้นะ ปีกดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีของลาสปาลมาสที่ชื่อว่า อัลเบโต โมเรโลนะ ไม่ใช่อัลเบโตโมเรโนนะ <laughs> คนนั้นเคยอยู่กับเราแล้วเป็นแบ็กซ้ายนะโมเรโนแต่ว่านี้อ่านว่าโมเรโร อัลเบโตโมเรโรเป็นปีกซ้ายวัย ยี่สิบ ปีชาวสเปนตัวเก่งนะครับ ของทางลาสปาลมาสในลาลิกาสเปนนะครับ ก็เป็นตัวหลักและในวัย ยี่สิบ ปีเนี่ยเป็นตัวหลักของลาสปาลมาสเลย แล้วก็บอกว่าลิเวอร์พูลมีการติดต่อสอบถามอยู่เรื่อยๆนะ มีการดูอยู่เรื่อยๆ ก็ ก็ไม่รู้ว่าอาจจะจริงก็ได้อะอาลิเวอร์พูลอาจจะไปติดต่อสอบถามอาจจะไปตาม scout ดูจริงๆ แต่ปีกตอนนี้ข่าวแม่งเริ่มเต็มไปหมดเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะเลือกใครและจะซื้อหรือไม่ซัมเมอร์นี้มารอดูกันต่อครับ แต่ว่าอย่างที่ผมเคยรายงานจากแหล่งข่าววงในจากแหล่งข่าวระดับสูง ลิเวอร์พูลเล็งปีกเล็งกองหลัง อันนี้ confirm ได้ ปีกกับเซนเตอร์แบ็กเล็งอยู่แน่ๆ ส่วนตำแหน่งอื่นๆ เดี๋ยวเรามารอดูกันเพิ่มเติมในอนาคตแล้วกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้หมดเวลาครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและส่วนต่างๆ วันนี้หมดเวลาครับ แล้วก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้ หรือกด donate กดส่ง Super Chat กดส่งดาว กดส่ง Super Sticker ได้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ